ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ไว้หนวดรอไว้เลย เอสเฉลยแล้วได้ลูกสาวสมใจ ก่อนหน้านี้ทำบิ๊กเซอร์ไพรส์ออกมาประกาศข่าวดีถึงสองเด้งสำหรับหนุ่มเอสกันตพงศ์เรื่องแรกก็มี plan จะแต่งงานในส่วนโชคดีที่สองกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อป้ายแดง เพราะภรรยาสุดสวยคริสติน่าวิงเคอร์เธอกำลังจะมีข่าวดีตั้งครรภ์ ล่าสุดครบกำหนดที่สามารถทราบเพศของลูกโดยพระเอกหนุ่มและภรรยาได้เฉลยเป็นคลิปวิดีโอ มาลุ้นกันว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวครับ Let's find out if we are having a boy or a girl. ด้านเนื้อหาในคลิปหากตัดเค้กเป็นสีฟ้าจะได้ลูกชาย แต่หากตัดเค้กเป็นสีชมพูได้ลูกสาว ซึ่งปรากฏว่าเฮกันลั่นได้ลูกสาวสมใจทั้งคู่ หลังจากนั้นบรรดาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงนำโดยอ้ำพัชราภาและแฟนละคร ต่างก็เดากันถูกและก็เข้ามาแสดงความยินดีกันสนั่นอินสตาแกรม